เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะสิบไหลข้ามฝั่งนู้น
โอ้ไกลเลยเหรอพี่
หนึ่งร้อยเมตรครับ
หนึ่งร้อยเมตรเหรอที่รักหันมามองเขาก่อนดิ ที่รัก ที่รัก
กูกลัว
โอ้ย
เอาว่ะตีลังกาเหรอ
เออ
ไหวอะพี่
โอเคไป
Of the bad thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.
เอาเลยครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับผมหลายคนในคลิปที่แล้วนะครับ บอกว่าอยาก เฮ้ยเมื่อกี้มีหมาวิ่งตัดหน้ากล้อง ก็นะครับในคลิปที่แล้วนะครับ หลายคนบอกว่าอยากเห็นพี่เนมกับพี่กี้เล่นผจญภัยแบบ adventure แบบจัดเต็มจัดหนักวันนี้นะครับ เราอยู่ที่ทีท็อปหัวหินนะครับผมซึ่งที่นี่กับที่ที่ก่อนหน้านี้ที่ผมโหนผ่านจระเข้มันต่างกันตรงที่ว่าที่ที่แล้วอ่ะมันจะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมง
ใช่คือเจ็ดด่านเนี่ยยี่สิบห้าด่าน
แต่ว่ารอบนี้กลายจากเจ็ดด่านเป็นยี่สิบห้าด่านใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงนะครับผมไม่รู้ว่าจะจบใน อี พี เดียวหรือเปล่าโอเคแกวันนี้แกพร้อมไหม
พร้อมค่ะพร้อมมาก
ผมก็พร้อมครับทุกคนครับและทุกคนล่ะพร้อมหรือเปล่าครับถ้าทุกคนพร้อมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับหากใครเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามกันไปด้วยหากใครดูในแฟนเพจฝากกดแชร์พวกเราสองคนหน่อยนะคร
เออ คัรับแก
บ จ๋า
เรามีแผนที่ผจญภัยด้วยเรา
ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาจะพาไปดูมีแม่น้ำด้วยแกจะมีบ่อจระเข้หรือเปล่า
รอบนี้เราจะต้องเอาจระเข้กับจระเข้ยักษ์อีกแล้วหรือเนี่ยหรือเปล่าใช่ไหมครับจระเข้
โอ้จระเข้ตัวโตมาก
ผมเป็นทาสแมวแล้วหนึ่งคนใครเป็นทาสแมวขอหนึ่งไลค์ก็นะครับวันนี้เราจะตะลุยตั้งแต่ด่านแรกนะครับผมนี่คือด่านหนึ่ง
เขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
start มาตรงนี้มาตรงนี้ต่อไปตรงนี้นะครับแล้วก็ไหลยาวไปตรงนี้ครับเว้ยโอ้โหตรงนี้ซิกแซกมากและตรงนี้นะครับตั้งแต่สิบสามไปสิบสี่เนี่ย ใช้ระยะเวลาไกลมากเลยครับผมโอเคทุกคนครับวันนี้ชะตากรรมของผมจะเป็นยังไงต้องฝากกับพี่สตาฟด้วยนะครับ
โอเคครับผม
โอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันในด่านแรกเลยแล้วกันครับว่าเราต้องทำอะไรกันก่อนบ้าง แล้วก็ลงชื่อนะครับประกันชีวิตอาจจะมรณภาพข้างบนก็ได้
เขียนชื่อไว้นะครับ ถ้าตายจะได้เรียกร้องไม่ได้นะครับ
เออ ขั้นแรกเราต้องใส่ถุงมือใช่ไหมพี่ว้าว ก่อนดูใหม่มากครับทุกคนอาทิตย์ที่แล้วที่ผมไปเล่นน่ะพี่ที่นี่เขาเป็นดูแลที่เก่าที่ผมไปด้วยอันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะผมไม่รู้เลย
อืม
ครับ เฮ้ยหมวกก็สีฟ้าอันนี้เขาเตรียมมาให้เราโดยเฉพาะ
อ่ะผมเห็นไฟทุกอันนะ
ตัวนี้ใส่เพื่ออะไรครับ
ป้องกันหัวไปชนไม้ ป้องกันหัวโดนสลิง แล้วก็สีฟ้านี่ไปซับเลือด
ก็แย่จะไปซ้อมลงไปแล้ววิ่โอเคครับตอนนี้ผมแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูคนอื่นแต่งตัวกันบ้างนะครับก็คือพี่กี้แล้วก็จานทีมนะครับผม
ด้านหน้าเป็น ใส่แล้วดูดีมาก
ของจันทีมจะใส่ยากนิดนึงเพราะว่าหำเล็ก อ้าวตาวิกกี้แต่งตัวแล้วจ้าแกลงชื่อกันตายเอ้ยประกัน
เขาเล่นเก่งขนาดนี้ไม่มีคำว่าพลาด
ทำไมต้องขิงด้วยไม่เข้าใจอ่ามาละอิ่ม
ไปสระผมแป๊บนึงนะ
โอเคอันนี้เนี่ยพี่สั่งเขาเปลี่ยนมาหมดเลยสีฟ้าเมื่อวานเป็นสีแดง อืมเฮ้ยมาละมุก
พี่เนมทำไมไม่ชวนพี่เสือมา
ชวนแล้วเขาไม่มา
ทำไมอ่ะ
อ่ะถามถึงพี่เสือทำไมน้องผม น้องผมถามถึงพี่เสือทำไมวะผมว่ามันแปลกๆละผมว่าคลิปนี้อาจจะตัดเป็นสอง อี พี นะครับลุยครบทุกด่านนะสองชั่วโมงถูกป่ะทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะตัดมาหนึ่งชั่วโมงมันก็น่าจะเหลือคลิปละประมาณ ยี่สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะเออเพราะฉะนั้นถ้าแบบรวดเดียวคลิปเดียวเป็นชั่วโมงเลยมันไม่ไหวนะครับผม
มีอะไรจะบอกว่าว่า
อะไรนะ
พี่สตาฟเขาชอบแกล้งเขาชอบเขย่าเขย่าเขย่าอย่างเงี้ย
ไอ้ตาตาเฮ้ยผมมีคลิปยืนยัน โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ทุกคนก็แต่งตัวกันหมดแล้วคนที่ขึ้นนะครับก็จะมีน้องมาลาอิมนะครับผม
เฮ้ย
ในทีม channel
มือมือมือ ออกไป
แล้วก็จานทีมนะครับผมเพื่อนรักของผมนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามเพื่อนผมด้วยวันนี้เพื่อนผมมาเล่นนะครับ
สวัสดีครับ โอ้ยเฮีย
ตอนนี้เราจะเรียงแถวหน้ากระดานแล้วก็
นี่หายหายหายไปไหนคนนึงนะ
ลุยกันนะครับทุกคน
โอเคเดี๋ยวสวัสดีครั้งนะครับ
ครับ
ที่นี่ของเรานะครับ มี ยี่สิบห้า ฐานนะ ช่วงแรก สิบสาม ฐาน จะขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ เริ่มด้วยตัวแรกนะครับ ตัวนี้ตัวสีฟ้า เรียกว่า carabiner นะครับ เวลาลูกค้าเห็นเทปกาวสีแดงนะครับ ให้ลูกค้าเกี่ยวไปเลย ต่อไปตัวนี้เรียกว่า hook นะครับ ตัวนี้เราใส่ในในสลิงนั้นนะครับ จะไม่สามารถหลุดเอาตัวเราได้
ไม่ต้องใส่ยังไง
ต้องเล่นจนจบเท่านั้นถึงถอดออกนะครับ อ่า ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เรียกว่า pulley นะครับ
ติดแล้ว ดึงลงแล้วก็กดลง
กดเข้าไปครับ แล้วก็ถอดออกจากชุดเลย อ่า ทีนี้วิธีเก็บครับเหมือนเดิม กดค้างไว้ เกี่ยวที่ชุดนะครับ เริ่มต้นนะครับ เห็นเทปกาวสีแดงเอาสีฟ้านี้ carabiner เกี่ยวไว้เลย ก่อนขึ้นทุกครั้งนะครับ ให้เอา hook ร้อยกับสลิงไปก่อน พร้อมกับหงายช่องขึ้นนะครับ ให้ร้อยขึ้นกับแผ่นเหล็กอย่างนี้ตรงๆ
อ๋อ
อย่างนี้นะครับ ครับระหว่างเปลี่ยนฐานไปต่อไม่ได้ ให้ถอดสีฟ้าก่อน เกี่ยวไว้นี้แผ่นเหล็กมันหงายขึ้น เราหงายช่องตามเลยตรงๆ ทีนี้ด้านบนนะครับ เราเจอแผ่นเหล็กขึ้นมาบนอย่างนี้ วิธีผ่านง่ายๆนะครับ สไลด์มานิดนึง หมุน แล้วก็ยกขึ้น
อ๋อ
นะครับ สมมติจบฐานกิจกรรมแล้วให้ถอดอุปกรณ์เก็บได้เลย
โอเค
เห็นไหมครับ ตัวนี้ ต้องจบฐานเท่านั้นถึงถอดออก
โอเคครับจบฐาน
เพราะระหว่างอยู่ด้านบนจะไม่สามารถถอดออกได้เลย
ที่เขาสอนเข้าใจมากเลยครับผมนี่ผมเรียนแป๊บเดียวนี่ผมจะเป็นสตาฟได้แล้วนะจริงๆ
ผมได้เรียนแป๊บเดียวนี่ผมอยากเรียนใหม่แล้ว
เยี่ยม
เคย
แก ไปได้เปล่า เฮ้ยจีเนียส <laughs>
สีฟ้ามาเกี่ยวเลยครับ
ได้ครับ
ทุกครั้งสีฟ้าไม่ถือไว้นะครับ อ่ะ โอเคหน้าวงครับไปเลย
นะครับ
โอเคพอแล้วครับทีนี้เอาอุปกรณ์ลงได้เลย ที่ดึงตัวเองเลย เออ โอเคยืนได้เลยครับ เดี๋ยวผมกดให้
ว้าวเรากำลังเดินทางเข้าสู่เส้นทางมรทึกเอ้ยมรณะนายอยู่กับเรามานี่มานี่
เดี๋ยวทุกคนยืนถ่ายรูปก่อนครับโอเคหนึ่งสองสาม
ก็แย่แล้ว
ถ่ายหนึ่งสองสาม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ลองครับ
จัดได้เลยครับเสร็จแล้วครับ
กลับได้เลย
ฮะ
สบายแล้ว
ดูแรงมันนะ
แค่ตัว
กลัวมึงไหวเดี๋ยวมึงถีบกู
ไม่เราสัญญากับนายเราจะไม่ถีบนายมาเนี่ยอ้าวมึงไม่สัญญากับกูโอเคได้
เฮ้ยไม่กูถีบเบียร์
โอเคดิว ได้เลยจัดไป
โอ้ย
โชคดีนะครับพี่เนม
ครับ
เขาบอกคนอยู่คนสุดท้ายน่ากลัวครับ
เฮ้ยเอาจริงดิพี่
จริงครับ
แหม
โอ้ยจะจับกู
นายก็กลัวไปเรื่อยเราสาวไม่แกล้งนายนายขี้กลัวมาก
ช่องยกขึ้นสีฟ้าเกี่ยวครับไม่ถือ ผมยกสลิงจะมาเลย ช่อง
เฮ้ย
ลงดีครับ
ฮึบ
ง่ายจังวะ
สมเพชกูเกลียดปากมึงมากเลยวะ
โทษนะครับ
โอเคครับเฮ้ยพี่ไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยพยุงตัวเลยเหรอพี่เฮ้ย professional เฮ้ยพี่แล้วแล้วพี่เดินข้ามได้ไหมแบบไม่ไม่ใช้อะไรเลยอะ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องติด safety แล้วครับ
อ๋อ เย้ย โอ้โหทุกคนทำไมขึ้นมาแล้วมันสูงจังวะ
ไหวไหมเมื่อกี้ เราจะท้อไม่ได้แล้วเราเรายังมีลูกที่ต้องดูแล
ดูนั่งรอสองคนนั้นอะเมื่อไหร่จะถึง
จริงเราท้อไม่ได้
ทีมันช้า ตอนเขาสอนมึงไม่ฟังอ่ะ ไงเพื่อนไหวเปล่า แกล้งกูจะกลัวเองมันไหวก็ว่ายังไงอยู่
ตัวตัวพี่นาคมันเลยโยกจับไอ้เชือกสีพยายามก้าวเท้า ขาสั้นไม้สั้นคุณเทียบนะ
โอ้ยทำไมหลงเหลงจัง
ชัวร์พี่ชัวร์เปล่า
ชัวร์พี่
ไอ้ดีมึงไหว
ชัวร์ไหม ชัวร์ไหม ชัวร์นะ
พี่ทีมมาเร็วพี่ทีม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรจ๊ะ
โอ้ย เฮ้ยมันยากนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนทำไมอันนี้มันดูตึงๆวะ เย้ เย้เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยกูรู้สึกว่าคนสุดท้ายแม่งไม่ค่อยปลอดภัยเลย
ไปเลยไปเลยดีครับ
ก้าวไปค่ะ
โอ้ยทำไมมันสั่นๆวะ แต่ต่อไปก็แล้วกูยังไม่ไปไหนเลย
มีอะไรจะแกล้ง
มีแผนการใช่ไหม เออว่ามีแผนการแกล้งแน่เลยอะ
ชัวร์ ชัวร์
เหยียบทีละก้าวนะ
เดี๋ยวเอามาแต่งเราไปขาย
โอ้แต่ทรงตัวยากมากอันเนี้ย
ทุกคนดูมือผมดิปวดมือมากเลยอ่ะเหมือนมันจะง่ายทุกมันถ้ามันไม่เจ็บมือเดี๋ยวมันจะดูดูง่ายเว้ย
ดี
มึงมาข้างหลังกู
เปลี่ยนไม่ได้แล้วเพื่อน
ไอ้ดีมึงอย่าแกล้งเมียกูดิ
ไม่ได้แกล้งเลยกูจะแกล้งอะไร
ทุกคนครับดูดิผมอยู่ข้างบนที่ผมผมนอนได้แล้วเนี่ยแม่งนอนนี่ว่าผมรอแกล้งพวกมันครับทุกคนเรารอมันมาครบทุกคนครับทุกคนครับเราจะเขย่าอย่างรุนแรงนี่ผมสร้างบ้านอยู่ข้างบนนั่งเล่นเกม Free Fire cast เกมได้เลยเนี่ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้อาสเปเฮ้ bro bro เฮ้ยทำไมอันนี้มันมันแยกเนี่ย
ห้ามออกขาชิด
ได้เวลาแล้วเพื่อนเขายังมาดิมาน้องรักของพี่ ด่านต่อไปก็ดีกว่าทุกคนไปทุกคนเราจะได้ลุยด่านนี้แล้วเนี่ยเนี่ยก้าวยากทุกคนมันพัง
โหดมากยืดเส้นเดียว ดูด่านต่อไปก่อน
โอ้ตรงนี้ยากว่ะ
สู้ที่รัก
เออ
ถึงไหม
เออ ยา
ก็นะคะดึงอันนี้โอเค
มือขวาจับสลิงครับมือขวาจับสลิง จับสลิงเลย
โอ้
เออ
บุ๊กใจเย็น
พี่เนมขอโทษ
บุ๊ก
โอเคครับ
โอ้ยโอ้ยแกดูสิ
ทำไมเขาเก่งจังอ่ะ
เออทำไมน้องเก่งจังเลยที่รักเขาจะไปกับไอทีม
แกไปเลยไม่ต้องกลัว
แกเขาไม่ใช่มุกนะมันแหลมมันแหลมมากๆใจเย็น
ยังไงก็ไม่ถึง ลองดูไหม
เรารักเมียมาก เอ๊ะ
พี่ทิมเชิญครับพี่ทิม โอเค
เอ้ย
หรือพี่อยากลองแบบไม่มี safety พี่
ก็แย่แล้วพี่
ได้เดินได้สองมือจับสลิงแล้วเดินด้านข้างไป
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ฮะแต่มันจะหย่อนนิดนึง
เดี๋ยวพี่โชว์ให้ผมดูนะ
อ๋อได้ครับได้
เฮ้ย ไปดิผมก็ไม่มี safety ก็ไปได้เหมือนกันอะ เฮ้ยอยาอยากูไม่มี safety เฮียกูไม่มี safety อันนี้มันจับไม่ได้ทุกคนครับอันนี้คือถ้าผมร่วงคือร่วงเลยนะครับ
เฮ้ยกูจับด้วยกูจับด้วยเพื่อน
โอเคจับไว้จับไว้จับไว้ไอ้เชี่ยเฮ้ยมันหย่อนมา
อ่ะกูจับให้หนึ่งให้จับ
ตรงเนี้ยคือเราต้องกูต้องเกรงจากขา แต่ไม่มี safety ครับ
ตามตามตาม
เหมือนจะง่ายทุกคนแต่ว่าพอมันไม่มี safety ใช่ป่ะไอ้ตรงเนี้ยมันจะช่วยให้เราแบบไม่เอียงไปอย่างนี้ไปตอนนี้ผมคิดว่าง่ายเพราะว่าผมเห็นพี่เขามา
มือซ้ายตรงนี้
โอเค
อะไรนะพี่พร้อมแล้วเหรอ พร้อมแล้วเหรอ
พอแล้วพี่ไปเลยไปเลย แกกลัว ไอ้เหี้ย
ไปแล้วไอ้เนม
กิ้วทำอะไรกับเมียกูไว้นะเพื่อน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
นะ
เดินขึ้นมาเลยพี่เดินขึ้นมาเลย
อ่าโอเคโอเค โอเค ไป
เดินมาเลยเดินมาเลย
มัน
ขอชิมมองด้านบน ลุยเลยลุย
เฮ้ย
ก้มหัว
ง่าอย่างเท่
เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนนู้นนะทิศลายข้างทาง
โอ้ไกลเลยเหรอพี่
หนึ่งร้อยเมตรครับ
หนึ่งร้อยเมตรเหรอว้าว ที่รักเป็นไง
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้ว
เออนี่ยังไม่หมดเลยนะเดี๋ยวก็
แกชอบแกล้งเขา
เขายังไม่ได้แกล้งแกเลยเออ เอ๊ด่านต่อไปเราจะไปทางไหนครับพี่ชัย
เดี๋ยวเราจะเดินวนนี้นะครับแล้วก็เดินข้ามสะพานไป
ครับ
แล้วก็ขึ้นไปชั้นสามคนเลย
ขึ้นชั้นสามเหรอโอเค
อะไรพี่
โอ้ย พี่แล้วผมทำได้ป่ะแบบพี่เขาอะ
ถ้าจะตีลังกาเหรอก็แค่ปล่อยสองมือ เราทิ้งตัวไปเลยต้องมั่นใจกับอุปกรณ์ก่อนว่ายังไงมันก็ไม่ตก
ครับ
ต้องมั่นใจนะคะ
ไม่ต้องท
ลงก่อนนะ
ไปค่ะ
ทิ้งตัวมาปล่อยมือ
แล้วจะขึ้นนะพี่ โอเคทีม ต้องทำแล้ว
ไปนะพี่กี้
ำจ้าสู้
ฟุก
ที่ท
พี่ทำดิม
ทำอะไรพี่
ตีลังกา
ทำไงอ่ะ
ปล่อยตัว
ปล่อยไปเลยเหรอ
เออ
มันไม่ตกใช่ไหม
เออไม่ตกหรอกพี่เขายังทำเลยแกตีลังกานะ
ไม่เอาเป็นบ้าเหรอ หนึ่งสองสาม
แล้วพี่ทีม
สามสองหนึ่ง ทีมไปเพื่อนตีลังกาโชว์ได้จริงไม่น่ากลัวหรอกเดี๋ยวกูทำจริงจริงเพื่อน ไป
ไป ไปเมื่อ
อะไรอ่ะมันไม่ทำอ่ะ
เอาปลา ไปก่อน เอาว่ะจะตีลังกาเหรอ
เออโอเคไป
มาดิ
ท่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ถ้าผมปล่อยมือนะเมื่อกี้ผมจะตีลังกาแล้วเฮ้ยใจไม่ถึงพอนะครับ เฮ้ยเป็นสะพานใสก็ไม่น่าจะเท่าไหร่มันเดินง่ายตอนนี้ตอนนี้สบายอ่ะ กำลังบอกว่าสบายเลยแม่งเอ้ย
กลัวมันจะเจ็บเจ็บ
ได้เหรอ
มาดิจัม
เพื่อนไม่ไม่ไม่น่ากลัวหรอก
เฮ้ยตรงนี้เสียวอ่ะ
เฮ้ยยิ้ม ตอนคือต้องมาตรงนี้ละ
เสียวชอบ
โอเคค่ะ
เฮ้ยวากาบอล
พร้อมยัง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
สั่งของในออนไลน์ไหมเนี่ย
เคยค่ะ
รีบเร็วไหม
แล้วนี่ก็ถือว่าเร็วอยู่
หรอ
เอาเคอรี่หรือเอานี่ดิไปก่อนแล้ว
ผมเอา My Name ครับ
อ่ะอ่าอยู่กันได้เดี๋ยวเพิ่มจากคลิปละ สองพัน เป็นคลิปละ แปดพัน เลย หยอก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 
ขวดลง
ในมุกบอกมุกแข็งแกร่งไงโอ้ไม่ต้องกลัวนะน้องรัก
จับสองมือพี่ช่วย สองมือเลยสองมือเลย
เงียบกันหมด <laughs> เงียบกันหมดทั้งแก๊งเลย
เอาเชือกติดเชือกพันแป๊บนึงนะ ยังยัง
อิ่มลงเบากว่านี้อ่ะ
พี่จะทำเป็นนิ่งแมน
อืม
ฐานนี้ใครที่พูดเยอะคนนั้นกลัว
กูละหนึ่ง
พูดเยอะฐานนี้แสดงว่ากลัว
นี่คนนี้เขาเงียบเลยเขามาเหนือคนนี้
อันนี้คือไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย
ไม่ถ้าเงียบมันกลัวยิ่งกว่า
อุ้ยแต่พอจะเล่นจริงๆอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะแก
ก่อนหน้านี้ต้องกระโดดลงเองนะ มันจะเป็นตัวคล้ายๆมันที่จำอะครับแต่เราต้องเปลี่ยนเพราะลูกค้ายืนสองชั่วโมงไม่ยอมลง
เออเออเออผมเชื่อผมเข้าใจพวกเขา
อ๋อ เหตุการณ์นี้มันคุ้นๆไอ้วันที่เราไปรอฝนตกแล้วตกอีกยังไม่โดดสักที
รอจนฝนไม่ตก
แกกูกลัวจริง
โอ้ โอ้ นี่รักจ๋า
นั่งลงกับพื้นเลยลงกับพื้นเลยมันตึง
แกอย่าดึงเขาอย่าดึงเขาไม่เอาอย่าดึงเขาเออ
คุณรัตนตรัยทั้งสาม
อย่าไปนั่งนิดนึงอย่าไปนั่งนิดนึง เพราะเราใส่เกงขาสั้นเนี่ยมันเกี่ยว อ่ะปล่อยมือก่อนนะปล่อยมือก่อนนะ
ที่รัก ที่รักหันมามองเขาก่อนดิ ที่รัก ที่รัก
กูกลัว
สติหลุดไปแล้ว
แกมองข้างล่างดู
โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยมันค่อนข้างยาวจริงๆแล้วนะผมจะตัดเป็นสาม อี พี เว้ยจริงๆคลิปนี้เนี่ยมันจบไปตั้งแต่ตอนที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ทันโหนสลิงเลยแต่ว่านะครับผมเนี่ยก็แถมให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาถึงตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปหน้านะครับพวกเราเนี่ยยังเหลือการผจญภัยกันอีกเยอะเลยนะครับในคลิปหน้าเนี่ยพวกเราเนี่ยจะได้โหนกันแบบสะใจแน่นอนนะครับเอาเป็นว่านะครับทุกคนครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็รอดูกันใน อี พี หน้าด้วยนะครับผมจะมาเร็วๆนี้แหละครับโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย